กัดสีนี้เหรอ ตัวนี้เขาเก็บมา2แต้มแล้วนะ มีแต่ของใหญ่ๆด้วย ไม่เป็นไร เปลี่ยนให้ โหลดให้เล็กกว่าเดิม โอ้ย อย่าเบาตีไม่ไป กัดไม่โดนครับ ชอบเล็กๆแบบนี้แล้ว สวย ชอบเล็กๆก็ไม่บอก กัดอยู่ในป่านี่ กินอยู่ลบจังวะ ตียากครับเวลา สายหน้าไปพันกับ อีกสักที อะไรของมันวะ โอ้ ขี้เกียจเล่นแล้ว เอา ลกเหลือเกิน โอ้ เรียบร้อยครับ เดินมา ช่วงเล็ก เขาน้อยอยู่ในป่า แต้ม7ครับ แต้ม7แต้ม7แต้ม7ตัวนี้น่าจะเล็กสุดแล้วมั้ง เล็กๆแค่นี้ ยังลงคอ ครับ แต้มที่7ครับไซส์ตากแดดทอด โอเคครับแต้ม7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 เฮ้ยกี่โมงละ เที่ยงละ1 นาที2 ชั่วโมงครับ มีเวลาอีก2 ชั่วโมง บ่าย 2กลับบ้าน ก่อนบ่าย 2กลับบ้าน พักตอนเย็นทำงาน ได้ยินแต่เสียง กัดอยู่ในนี้ เที่ยงแล้ว ก็กลับบ้านครับเหมือนฝนจะตกครับจะบ่าย 2แล้ว วันนี้เราก็ เก็บได้7 แต้มครับผม7 แต้ม ก็จะมีตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน แล้วก็ไซส์ด้ามพาอีก2 ตัว 3 ตัว กลับครับ หมดเวลาแล้ว ตัวใหญ่ ก็1 2 3 4 5 6 7ครับ7 แต้ม กลับบ้าน เหมือนฝนจะตก วันหน้าว่ากันใหม่ครับ พายุเข้าช่วงนี้ วันนี้เข้าด้านนี้ครับไม่ได้มาด้านนู้นด้านนู้นเข้าไม่ได้เพราะฝนตกแล้วทางมันเลนเราต้องผ่าป่าเข้ามาแล้วอ้อมนี่ก็เลยเลนด้านนี้เลย ก็7 แต้มครับ วันหน้าว่ากันใหม่ มันฝนจะตกมาแล้วนี่ ฟ้าครึ้มมาแล้ว กลับบ้าน ก็ถึงบ้านแล้วครับ มา เอาปลาไปชั่งกัน โอ้ 1 2 3 4 5 6 7ตัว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 7แต้ม7ตัว ฝนตก เลนเป็นเลน จะชั่งยังไงวะเนี่ย มันจะชัดแค่นี้ ชั่งตรงเครื่องซักผ้า จะเห็นไหมบ้างเนาะ จะไม่ได้ชั่งรวมหรอ <laughs> ตาย ชั่งตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน ดูตัวใหญ่กัน ตัวใหญ่ ครึ่งโลครับ ชั่งรวมเลยง่ายดี รีบเก็บ 4 5 6 7ตัว7ตัวก็ โล4ครับ1 โล 4 ขีด ทำไมมันเหมือนมัน สว่างไปหรือเปล่า โอเคโล4ครับ ไม่น่าว่ากันไหมครับ